สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะพาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ ดาร์บี้เคาน์ตี้เอาชนะนอร์ทแฮมป์ตันไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ลิงคอล์นซิตี้พ่ายออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง วีแกนพ่ายกับด้านชาลตันไป สอง ประตูต่อ สาม และวีคอมเสมอแคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลคาราบาวครับ แมนฟิลด์พ่ายพอร์ตสเวลไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และเอ็กเชสเตอร์ซิตี้พ่ายกับด้านมิดเดิลสโบรไป สอง ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ฮิเบอร์เนียนเสมอลอสเคาน์ตี้ไป สอง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลีย เคโมเนเซ่เอาชนะซินตาเดล่า สอง ประตูต่อ หนึ่ง ซาแลนิตาน่าเอาชนะซามโดเรียไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ และโบโลญญาเอาชนะเวโรนาไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลเดเบลโบคาว ซังเปาลีเอาชนะชาลเก้ศูนย์สี่ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ออมบวกเอาชนะกอเทอร์เฟิร์สไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง สตุตการ์ดเอาชนะยูนิโอนเบอร์ลินไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โวบวกเอาชนะอาเบไลซิกไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ อาร์เมเนียบิเลเฟลเสมอฮัมบูร์กไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ยูทันเชนนะครับเสมอกันทางด้านดุสเซดอฟไป สาม ประตูต่อ สาม โบรุเซียมิเชนกักบักเอาชนะไฮเดนไฮม์ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง และไกเซอร์สลาวเทิร์นเอาชนะโคโลนไป สาม ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอล เค เอ็น วี บี ครับของเนเธอร์แลนด์ เดอะกราฟส์ครับเอาชนะเอมเมนไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ กอสเซตพ่ายกับทางด้านวินเทจอาเฮมไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง นอนเวิร์ส เจ เค พ่ายกับทางด้านเดนฮาร์ดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง จี วี วี เอาชนะเทสตาไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และทางด้านของลิเซ่พ่ายกับทางด้านดอทเดสไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม โคนินสคิสเทอร์นะครับพ่ายกับด้านโกฮิตอีเกิลไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ โอ เจ ซี ลอมเมลพ่ายกับด้านอมาเลซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อ แปด สปาเคนเบิร์กเอาชนะเฮลมอสปอร์ตไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง เฮโลวีนเอาชนะวีวีเวลโลไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ควิสบอยเอาชนะ เอ็น เอ ซี เบด้าไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เดอะทิฟเฟอร์เอาชนะ ยู เอ็น เอ ไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ และอูทักเอาชนะ อาร์ เค ซี วักไว้ไป สาม ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลโกปาเดเล ซีดี วาเลนพ่ายกับทางด้านเลบาเต้ไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม เมนจาเมนซาเจโร่พ่ายกับด้านเอสบันยอนไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง กาเซเลโนพ่ายกับทางด้านคาสเตลอนไป สอง ประตูต่อ สาม ซี เอฟ ตาลาเวลาเดลาเลนาพ่ายกับทางด้านอามาเลียไปศูนย์ประตูต่อสอง ซี เอฟ โลคาเดปอติวาพ่ายกับทางด้านเออีบาไปศูนย์ประตูต่อสี่ และทางด้านของเมนคอร์พ่ายกับทางด้านลาพามัสไปศูนย์ประตูต่อสาม ผลฟุตบอลรอบโลกที่น่าสนใจ คิงคัพของซาอุดิอาระเบีย อันฟาเตพ่ายกับทางด้านอันซาบาไปหนึ่งประตูต่อสอง อันตาวอนเอาชนะอันเวดาไปสองประตูต่อศูนย์ อันไฟฮาพ่ายกับด้านอันอิติฮัสไปศูนย์ประตูต่อสาม อันนาเซอร์เอาชนะอันเตติฟาสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และอันอาลีพ่ายกับทางด้านอัมฮาไปหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ บาโลเอาชนะมอร์แคมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ